สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> พี่น้องพ้อกันอีกแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ พี่น้อง มื้อนี้ข้อยทำงานกะบ่ายพี่น้องเอ้ย หาแนวกินไปกินพี่น้องเอ้ย มื้อใดก็ไปเฮ็ดงานก็กินแต่ต้มมาม่า ต้มมาม่าเนาะ กับข้าวมันบ่แซ่บพี่น้อง ไปรื้อของในตู้เย็นนี่ ได้อีกแล้วล่ะ เหลือสุดท้ายแล้วพี่น้อง ไส้กรอก ไส้กรอกอีสาน ข้อยสิทอดไส้กรอกไปกินมื้อนี้เนาะ ตำแจ่ว ตำแจ่วปลาแดก แล้วก็ต้มหน่อไม้พี่น้อง แล้วก็นึ่งข้าวเหนียว แซ่บกว่าหลายเท่าเนาะพี่น้อง มื้อใดก็กินแต่ต้มมาม่า ต้มมาม่าพี่น้อง หม่องเฮ็ดงานก็มีแต่อัน อาหารตามสั่งพี่น้อง ใส่น้ำมันหลายๆ มันเยิ้ม เยิ้มกินก็บ่แซ่บพี่น้องเอ้ย กินบัดใดก็เหลือบัดนั้นข้าวเสียดาย เฮ็ดกินเองดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดกินเองดีกว่า ทอดไส้กรอกกินเองนี่แซ่บๆ ต้มหน่อไม้แจ่วปลาแดกบ้านๆ เฮานี่ล่ะเนาะ กินแบบง่ายๆ มา ข้อยสิพาเฮ็ดพี่น้อง ห่อไปกินคือเก่านั่นล่ะ สุดท้ายแล้วประหยัดเอาเนาะพี่น้องเนาะ ซุมื้อนี่ คันบ่ประหยัดก็บ่ได้ แล้วก็ถืกปากเฮาพร้อม มา ข้อยสิพาเฮ็ดแนวกินเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> ทอดไส้กรอกพี่น้องเอ้ย ไส้กรอกเอามาแต่บ้านล่ะ เป็นเดือนกว่าแล้วพี่น้อง แต่ปีใหม่พุ้น อันนี้เดือนหยังแล้วเนี่ย เดือนกุมภา วันที่ 10 11 12 แล้วนะพี่น้องเอ้ย เดือนกว่าแล้ว มื้อนี้วันที่หยังข้อยจำบ่ได้แล้ว บ่ได้เบิ่งปฏิทินพี่น้อง <laughs> นี่เห็นบ่ ทอดไส้กรอกพี่น้องกับนึ่งข้าว นี่กำลังอายขึ้นเลยพี่น้อง ข้าวก็ได้ นึ่งข้าวไปพร้อม โอ้ย ฮ้อน นึ่งข้าวเหนียวไปกินพร้อมพี่น้อง นึ่งข้าวเสร็จข้อยก็สิต้มหน่อไม้ต่อ รอไส้กรอกสุกจักหน่อย นี่นะ แล้วก็สิตำแจ่วปลาแดกต้มหน่อไม้เท่านี้แหละพี่น้องเนาะ เมนูง่ายๆ เมนูง่ายๆ เลยวันนี้ ข้อยกินข้าวบ่แซ่บหลาย อยู่หม่องเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย แนวกิน เราต้องเฮ็ดเองนี่ล่ะ เนาะ บ่ได้มาหาพี่น้องหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นพากันเป็นจั่งใด หาเงินหาคำอะ ทางสะดวกอยู่บ่ ข้อยคือทุกข์คือยากหลายแท้พี่น้องเอ้ย จักสิไปหาแนวใดเนาะ อยากไปค้าขายก็ยังออกบ่ได้ดอกพี่น้อง หนี้สินก็หลายอยู่ <laughs> ก็ต้องเฮ็ดไปก่อน ทนไปก่อนนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดหยังก็ต้องมีสติ คันเฮาสิผลีผาม เฮาสิหางานใหม่ เฮาสิออกไปเลยหาเงินดีๆ มันก็บางเทื่อมันก็บ่เป็นอย่างที่เฮาคิดพี่น้อง ตามที่เฮาตั้งใจไว้ ส่วนมากมันสิบ่เป็นแบบนั้นเนาะ เฮาก็ต้องอดทน ทุกอย่างเฮาก็ต้องอดทน รอเวลา รอจังหวะที่มันเหมาะสม พี่น้องเอ้ย แนวกินก็มีส่ำนี้ล่ะเนาะ มนุษย์มนาเฮาน่ะ ปัจจัยสี่ก็คือ เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย แล้วก็อาหารนี่แหละเนาะพี่น้อง อาหารก็คือว่ากินจั่งใดก็ได้เนาะ ให้แซ่บ <laughs> แต่สมัยนี้มันมีปัจจัยห้าขึ้นมาอีกพี่น้อง เงิน ปัจจัยที่ห้านะพี่น้อง ผู้ใดบ่มีเงินก็บ่มีกิน ปัจจัยที่ห้า จักว่าผู้ใดตั้งปัจจัยที่ห้าขึ้นมา แต่กี้มันมีปัจจัยแค่สี่นี่มันก็ดีอยู่แล้ว <laughs> ข้อยเว้าข้อยจ่มนี่คือข้อยเนาะพี่น้อง มันหาเงินยากหลายแหม จักว่าผู้ใดตั้งปัจจัยที่ห้าขึ้นมาเว้ย เบื่อเด้ เงินก็แฮ่งหายาก ข้าวข้อยสิสุกแล้วล่ะพี่น้อง สู้กันไปเนาะพี่น้องเนาะ มีหยังก็กินไป การงานก็ตั้งใจเฮ็ดนะพี่น้องเนาะ ถึงเวลามันยังไม่ถึงคราวรวย มันก็ไม่รวยเด้อพี่น้องเด้อ ฮอดยามรวยมันสิรวยเอง ไปดึงลอตเตอรี่ดีๆ ฮอดคราวรวย ฮูด บัดหาได้ 12 ล้านเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้อง มันเว้าบ่ถืก ชีวิตคนมันบ่แม่น บ่แน่นอนดอก ใช่ละ เอา อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้ สู้กันต่อไป อย่ายอมแพ้ แค่นั้นเป็นพอเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มื้อนี้ข้อยมาจ่มสาธยายแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เอา เดี๋ยวข้อยสิพาตำแจ่วปลาแดกพี่น้อง ให้นี่สุกก่อน เดี๋ยวข้อยสิพาตำแจ่วปลาแดกต่อเนาะพี่น้องเนาะ ต้มหน่อไม้พร้อม พี่น้อง หน่อไม้ข่อยกำลังเดือดเลยพี่น้อง อ่อนดีดี หน่อไม้แม่ข่อยนี่ล่ะ ไส้กรอกกะสุกแล้วพี่น้อง ไส้กรอกกะสุกแล้ว ข้าวเหนียวกะเสร็จแล้วพี่น้อง ต้มหน่อไม้ แล้วก็สิตำแจ่ว ห่อไปกินนะพี่น้องเนาะ ประหยัดนะพี่น้อง <laughs> นี่ข้อยสิพามาตำแจ่วเด้อบัดนี้ นี่พี่น้องข้อยสิพามาโซโล่ตำแจ่วจักบาทกัน ตำแจ่วพอได้กินเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ใส่หมากพริกกันพี่น้อง หมากพริกกับกระเทียม ตำแจ่วกินกันแซ่บๆเฮา ข้อยสิห่อไปกินเด้มื้อนี้ ข้อยบ่ซื้อแล้วข้อยเบื่ออาหาร นี่พี่น้อง มีหยังก็กินไป บ่ต้องไปคิดหลาย ชีวิตมนุษย์มันอยู่อีกบ่โดนเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ย YouTube ข่อยกะบ่ได้หวังอีหยังมากมายดอก พอได้มาหากันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาบ่แม่นคนดัง เฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดไปพอได้มาหากัน ข่อยก็บ่ท้อดอก ข่อยก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนี่ล่ะ จักว่าชาติใดดอกสิได้เงินก็ได้ <laughs> เฮ็ดไปเรื่อยๆ พี่น้องมันเหลียวบ่เห็นหน้าข่อยเด้ อ่ะ ข่อยหยับมาอีกหน่อยหนึ่ง เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ได้ยามใดก็ซ่างมัน เฮาบ่ต้องคิดหยังหลายเนาะ พอมีคนฮู้จักพี่น้อง เดือนหนึ่งก็เพิ่มขึ้นอยู่ คนติดตามเดือนละ 50-60 คน <laughs> ก็ยังดี ดีกว่าเฮาบ่เฮ็ดหยังแล้วก็บ่มีคนฮู้จักนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ 2-3 ปีมันสิบ่ได้อยู่บ่เป็นหมื่นคนนี่ เฮ็ดไป 3 ปีโลดข่อย คันคนดังเขาก็แค่เดือนเดียวเขาก็ได้เป็นหมื่นสองหมื่นแล้ว เฮาบ่ดังเฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้อง ใส่กระเทียมกัน นี่ กระเทียม กระเทียมหัวใหญ่เด้อพี่น้อง นี่ ตำง่ายๆนี่แหละ ตำแจ่วหมากพริกดิบพี่น้อง กินกับต้มหน่อไม้ ปวดแขนแล้วเด้ข่อย ครกหินเด้นะพี่น้อง ครกหิน ครกหิน แหลกไวอยู่ นี่น่ะ แหลกแล้วพี่น้อง ตำง่ายๆนี่ล่ะ ข่อยบ่เฮ็ดยากเด้เดี๋ยวนี้ ใส่มะเขือเทศพี่น้อง มะเขือเทศน้อยบ้านนอกเฮานี่ล่ะ มะเขืออัน มะขี้เคียนี่ล่ะพี่น้อง <laughs> บ้านข่อยเอิ้นมะขี้เคีย นี่ก็สิใส่ไป บ่ มะขี้เคียใส่จั่งซี้มันสิบ่ส้มปานใดพี่น้อง บีบมะนาวใส่อีกจักหน่อย บีบมะนาวหวดไปแล้วก็เอาไปจ้ำนะพี่น้องเนาะ นี่แม่มะขี้เคียน้อย มะขี้เคียน้อย ตำแจ่วไปกิน กระเด็นใส่ข่อยพี่น้อง เอาหาซ้อนกัน วันนี้เดี๋ยวซ้อนข่อย ข่อยก็หาซ้อนบ่พ้อ ตำส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ข่อยบ่ทันได้ปรุงเด้อ บ่แม่นว่าสิกินแจ่วบักพริกบ่ปรุงในน้ำปลาแดกพี่น้อง แม่ลักษมีแซ่บลืมผัวนัวลืมกิ๊ก ใส่ลงไปเลยเยอะๆ เลยนะ จะได้อร่อย <laughs> บักนาวหวดพี่น้อง ผงชูรสใส่ ผงชูรสใส่ก็คือเสร็จ ใส่หลายเติบโลดมันจั่งนัว เสร็จแล้วพี่น้อง แจ่วปลาแดกข่อย ตาแซ่บ ตาแซ่บพี่น้องเบิ่งเอา มาให้เบิ่งชัดๆ นี่ กินกับต้มหน่อไม้ เสร็จแล้วพี่น้อง พี่น้อง มื้อนี้สิพาห่อข้าวไปกินเด้อ ห่อข้าวไปกิน มีแจ่วปลาแดก มีต้มหน่อไม้ มีทอดไส้กรอก แล้วก็มีข้าวเหนียว พอได้มาหากันพี่น้องเนาะ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อ คลิปนี้ข่อยขอจบส่ำนี้ <laughs> เดี๋ยวข่อยขออนุญาตแต่งห่อข้าวก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ Patinya พาเพลินนำเด้อพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สิกินสู่เด้อ คันผู้ใดบ่ได้กินนำก็ได้เนาะ เดี๋ยวสิกินจ้ำแจ่วสู่เนาะ จ้ำแจ่วปลาแดกแซ่บๆ สู่พี่น้อง มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย